ยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริงยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยข้าพเจ้า นางเบญวรรณนพลรัตน์โรงเรียนจตุรพักพิมารรัชดาพิเศษสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาร้อยเอ็ดกระทรวงศึกษาธิการประวัติส่วนตัวข้าพเจ้านางเบญวรรณนพลรัตน์เกิดเมื่อวันที่8ตุลาคมพุทธศักราช2524บ้านเลขที่39หมู่7ตำบลบ้านดู่อำเภออาสามาถ จังหวัดร้อยเอ็ดรหัสไปรษณีย์45160บิดาชื่อนายสุรีธรรมราชมารดาชื่อนางบุญช่วยธรรมราชประวัติการศึกษาจบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านสำโรงจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนตอน้นที่โรงเรียนเมืองสวงวิทยาจบการศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อเอจบการศึกษาระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยสุขโขท,ทัยธรรมาธิราชประวัติการรับราชการบรรจุรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อวันที่23สิงหาคมพุทธศักราช2562 โรงเรียนจตุรพักพิมานรัชดาพิเศษจังหวัดร้อเอดสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาร้อยเอกระทรวงศึกษาธิการประวัติการทำงานปีพุทธศักราช2559ถึง2561ครูอัตราจ้างโรงเรียนบ้านสำโรงปีพุทธศักราช2561ถึง2562ครูอัตราจ้างโรงเรียนบ้านหวานไฟ ปีพุทธศักราช2563จนถึงปัจจุบันครูผู้ช่วยโรงเรียนจตุรพักพิมานรัชดาพิเศษหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายและภาระงานที่รับผิดช,ชอบรับผิดช,ชอบงานบุคลากรงานวินัยคุณธรรมจริยธรรมการลงโทษอุทธรณ์และการร้องทุกข์งานทะเบียนประวัติสถิติข้าราชการครู งานประเมินผลการปฏิบัติงานบุคลากรและการลาทุกประเภทงานส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติบำรุงขวัญงานปฏิคมโรงเรียนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายงานกลุ่มสาระสังคมภาคเรียนที่1รับผิดชอบสอนในรายวิชาสังคมศึกษา2ระดับมัธยมศึกษาปีที่1ทับมัธยมศึกษาปีที่1ทับ4 มัธยมศึกษาปีที่1ทับ6มัธยมศึกษาปีที่1ทับ7มัธยมศึกษาปีที่1ทับ8และมัธยมศึกษาปีที่1ทับ9ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ทับ8กิจกรรมโฮมโรงกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีกิจกรรมสวดมนต์ประจำสัปดาห์ครูเวรประจำวันพุธรวมชั่วโมงการสอนจำนวน24ชั่วโมงตลอดระยะเวลาการเข้ารับราชการ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนและปฏิบัติงานดังนี้ด้านที่1การประเมินผลการปฏิบัติตนวินัยและการรักษาวินัยข้าพเจ้ามีระเบียบวินัยและรักษากฎระเบียบรวมถึงข้อตกลงของโรงเรียนแต่งกายสุภาพเรียบร้อยถูกต้องตามระเบียบวินัยของทางราชการแสดงออกทางอารมณ์ คริยาท่าทางและการสื่อสารได้เหมาะสมกับการเทศะต่อผู้เรียนผู้ปกครองผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานคุณธรรมจริยธรรมข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมคุณธรรมที่ข้าพเจ้ายึดถือคือสังขหวัตถุสีเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจของผู้อื่น ผูกไมตตีเอื้อเฟื้อเกื้อคูลกันแสดงออกทางอารมณ์กิริยาท่าทางและการสื่อสารได้เหมาะสมกับการเทศะต่อผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานและยังสออแทรกเนื้อหาด้านคุณธรรมจริยธรรมเข้าไปในบทเรียนเพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพระเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครูตามจรรยาบรณวิชาชีพครูมาตรฐานวิชาชีพโดยผ่านการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาไม่น้อยกว่าหนึ่งปีและพัฒนาตนเองด้านการศึกษาด้วยตนเองโดยมีการอบรมการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอไม่อาศัยวิชาชีพสแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนจนเป็นที่ยอมรับในสถานศึกษาว่าเป็นผู้ประพืชปฏิบัติตนตามจรรยาบรณวิชาชีพการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและหลักธรรมของศาสนามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตรู้จักขยันประหยัดและอดทน อีกทั้งข้าพเจ้ายังได้นำเอาหลักปรัชญ,ญาศรษฐกิจพอเพียงมาจากกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้หลักปรัชญ,ญาศรษฐกิจพอเพียงจิตวิญญาณความเป็นครูข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้เชื่อมั่นเห็นคุณค่าไม่สร้างความเสื่อมเสียมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพอย่างแท้จริง นำความรู้และทักษะที่ตนเองมีถ่ายทอดให้กับผู้เรียนโดยไม่ได้ปิดบังข้าพเจ้าพยายามศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอเพื่อพัฒนาตนเองและเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลาจิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพพยายามป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤตินตนเชิงลบต่อวิชาชีพทุ่มเทสร้างสรรค์เพื่อให้เกิดการพัฒนาด้านวิชาชีพมุ่งมั่นในการทำงานโดยไม่มีความย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ ด้านที่ 2. การประเมินผลการปฏิบัติงานการจัดการเรียนการสอนข้าพเจ้าวิเคราะห์หลักสูตรมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้มาใช้ในการจัดทำรายวิชาและออกแบบหน่วยการเรียนรู้โดยจัดทําแผนการจัดการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญมีกิจกรรมที่หลากหลายมีการรายงานผลการเรียนอย่างเป็นระบบนำเสนอผลการเรียนรู้ในลักษณะคะแนนเพื่อแจ้งให้ผู้เรียนทราบและรายงานผลต่อผู้บังคับบัญชาให้ทราบต่อไปการบริหารจัดการชั้นเรียนคพเจ้ามีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด การแก้ปัญหาสร้างบรรยากาศให้ผู้เรียนรู้สึกถึงความรักความอบอุน่นรู้จักดูแลรักษาความสะอาดจัดโต๊ะเก้าอี้ให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลของนักเรียนเป็นรายบุคคลโดยการเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อทราบ สภาพความเป็นอยู่สภาพปัญหาและหาแนวทางช่วยเหลือผู้เรียนที่ประสบปัญหาการพัฒนาตนเองข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุมอบรมสัมมนาในเรื่องวิชาที่สอนเทคนิคกระบวนการต่างๆศึกษาหาความรู้หรือข่าวสารใหม่ๆทุกช่องทางเรียนรู้และพัฒนาบุคลิกภาพ เพื่อให้เหมาะสมกับค่าราชการสุภาพอ่อนน้อมปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่นทั้งในการทำงานและปรับตัวเข้ากับผู้เรียนการทำงานเป็นทีมข้าพเจ้ายึดหลักความเสียสละในการทำงานร่วมกับผู้อื่นเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนไม่เห็นแก่ตัวรู้จักการให้และการแบ่งปันช่วยคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน มีความรับผิดช,ชอบในการทำงานและมีความขยันอดทนมุ่งมั่นต่องานที่ได้รับมอบหมายเพื่องานนั้นบนรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพงานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษาข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายรวมกับกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากงานบริหารทั่วไปและทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังความสามารถและเต็มศักยภาพรวมทั้งการร่วมกิจกรรมกับชุมชนเพื่อให้งานสำเร็จรุ่วงไปได้ด้วยดีการใช้ภาษาและเทคโนโลยีข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนเช่นสื่อมัลติมีเดียสื่อการสอน PowerPoint คอมพิวเตอร์และใช้ทักษะการฟังการพูดการอ่านการเขียนภาษาไทยภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อความหมายได้อย่างถูกต้องใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ต่อวิชาชีพและผู้เรียน ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมผลงานการนำเสนอการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยขอขอบพระคุณค่ะ